อยู่ที่อู่ช่างเขียวสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ช่างเขียวมีอะไรให้ดู
เครื่อง
เครื่องยนต์
อืม
นิสสัน
ที ดี ยี่สิบเจ็ด
ที ดี สองเจ็ด เอาเปิดไว้ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เอาใครสนใจมาดูได้ครับผม อยู่ที่บุรีรัมย์ ราคามิตรภาพครับผมนะ
เครื่องไม่มีเล่นเลยนะ
ฝากกันไว้ด้วยครับผมนะ เครื่องยนต์นิสสัน รับรองไม่มีไอไม่มีควันแน่นอนนะ น้ำไม่ดัน
น้ำไม่ได้
อันนี้หมื่นเก้านี่ได้ได้ชุดนี้เดียว ไม่รวมหม้อน้ำหม้ออะไรนะ
มันน้ำไม่มีแผ่นคละอะไรมี จานกบมี
อ๋อนี่ ตัวนี้
ผมเอแต่ได้ชาร์จ
เช็คเรียบร้อยแล้วผมนะ ใครสนใจ เครื่องยนต์ มือสองครับผม เช็คเรียบร้อย มีประกันไหม